อ่ะติดเสร็จแล้วเมื่อกี้ warm เครื่องแล้วนะคะ มีกำลังขึ้นนะคะอันนี้ตัวรุ่นใหม่นะ มิราจนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง
เดินหน้าถอยหลังก่อน
ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เครื่องก็ขนาดเท่าเดิมแหละนะคะ
ไปถึง
อ่าพี่ลองเข้าตัวดีนะคะ
อ่า
เดินหน้าไม่ต้องแตะคันเร่งนะ
ครับผม
อ่าค่อยๆเบรกค่อยๆปล่อยเบรกเนาะทีนี้
ไม่ต้องแตะคันเร่งเลย
ครับผม
ก็ปล่อยให้เขาไหลไปสุดห้องเช่านู่นเนาะ
โอเค
แต่พอสุดห้องเช่าพี่เข้าเกียร์ถอยเหมือนกันไม่แตะคันเร่งเข้าตัว R พี่จะเห็นเลยว่ารถมันไหลเองแล้วทีเนี้ยเมื่อรถมันไหลเองได้ถ้าไม่แตะคันเร่งเรากดคันเร่งกันใช้รอบลดลงมันคือการประหยัดน้ำมันแล้วนะคะอ่าลอง
ครับ อืม อืม
test ดู
ครับ
จ้ะ
เสียงเครื่องเงียบเลยไหม
อ่าเมื่อกี้ลอง warm เครื่องเสียงเปลี่ยนเลยนี่ขนาดรถยังใหม่ๆอยู่นะ เองนะคะปล่อยให้รถไหลเองเพราะปกติรุ่นนี้มันอืด
แต่คันเร่งก็แต่น้ำมันเลย
ใช่ไม่แตะคันเร่งเลยแล้วมันจะประหยัดน้ำมัน
แล้วแต่อากาศ
อันนี้ไม่ได้แตะคันเร่งนะคะ อ่านะคะรถไหลเองดีขึ้นจะหายอืดค่ะ P-SAVE จ้ะอ่าถอยแล้วไป ติดกำแพงแล้วมั้ง
เออซ้ายมากไปกระถางต้นไม้กระถางต้นไม้
อ่าพอแล้ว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  อ่าทีนี้จะให้ลองกดเพิ่มแล้ว อ่า ไหลดีไหมไหลเองไหม
ไหลดีครับ
ไหลเองจริงแล้วนะ
ไหลเองครับ
และเมื่อกี้แทบไม่ได้แตะเลย
ไม่ไม่ได้แตะครับ
เมื่อกี้ได้ลองเบรกไหมยัง
ยังยัง
control พวงมาลัยอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
อ่าทีนี้ลองกดคันเร่งดูเหมือนเวลาเราจะออกจากซอย
ครับ
อ่าลองกดดูทีเนี้ยหลังติดเบาะเลย นะคะลองลองกดทั้งถอยทั้งเดินหน้าเลย ติดแล้ว test เลยค่ะ วิธีการ test test เองได้ นะคะ เนี่ยทีนี้
เร่งเลยปูดเลย
หลังติดเบาะแล้ว แปะบูทเลยนะอ๋อแอนลองกดหน่อยดิสามพันสี่พันลองเหยียบคันเร่งลึกดู อ่า เสียงดูมีกำลังเห็นไหมคะดูบึ้มขึ้นอ่ารอบขึ้นไวเห็นไหมคะอ่า ดีต่างทันทีเลย เบรกหนึบด้วยนะพี่
ครับ
จากวันดีอยู่แล้วรถใหม่ๆมันจะหนึบขึ้นอีกนะคะอ่าใช้ดีฝากแนะนำต่อนะคะ
ครับผม
อ่าดีจริงค่ะ มีหลอดนะคะใส่สองตัว
ใช่ไหมมันแรงแรงเพราะอากาศ จริงไหม ไม่ใช่กองอากาศตามไปก็อื่นแล้ว
อยากให้รถหายอืดหายตื้อเราใส่ได้เลยนะคะมีหลาดเครื่องมันเล็กเนาะมันไม่ค่อยพุ่งมันอืดมันตื้อ
พอใส่น้ำมันมากหัวเทียนเปียก
พอยิ่งกดยิ่งอืด
ครับ
แต่ไป
ใส่สองตัวค่ะ
ใส่น้ำมันมากไปหัวเทียนเปียกเป็นหัวเทียนช็อตเป็นหัวเทียนบอด
เดี๋ยวช่างก็ใส่ก่อนเนาะ
เราเราเอาอากาศดีกว่าออกซิเจนดีกว่า
แค่บีบสวมสองจุดเองค่ะ
รถไอดีที่มีออกซิเจนเนี่ย
นะคะใส่สองจุด
โมเลกุลอากาศหนาแน่นออกซิเจนมากก็
รถเก๋งส่วนมากจะใส่สองตัวอยู่แล้วค่ะตัวหกร้อยบาทนะคะใส่สองตัว
เพราะอากาศมันหมุนเป็นอากาศเย็น ใช่ไหมพอเป็นอากาศเย็นโมเลกุลมันหนาแน่น
อ่า จำหน่ายมาสามสิบปีแล้วค่ะ
อืม
นะคะเห็นไหมคะพี่ถอดแค่นี้เองเนาะ
แล้วอากาศให้อยู่ในฝาสูบ
ท่อช่วงสั้นเองนะคะ
มันจุดระเบิดเราได้พลังงานเพิ่ม
ครับ
อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมพี่
ครับผม
ปีไหนปีที่แล้ว
สองพันยี่สิบสองครับ
ปีสองพันยี่สิบสองนะคะอ่าลองดูหน้าโฉมนะคะเผื่อใครใช้ตัวใหม่อยู่เนาะ ท่อขนาดไซส์เท่าเดิมใช่ไหม
นะ
ขนาดไซส์ท่อเท่าเดิมใช่ไหมที่ตัวใหม่นะ
ก็ใส่อะไรใส่ครับ
อ่าก็คือไซส์เท่าเดิมเท่าเหมือนตัวเก่าอะค่ะก็คือสเปคคล้ายๆกัน
ผมใส่เลย
นะคะนี่โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะเป็นมิราจนะคะ
มีการใส่โตโยต้าวิทไป
ใส่สองตัวค่ะเนี่ยค่ะท่อสั้นๆแค่นี้เองยกออกนะคะ
เขามาจากราชบุรี สองคนตัวเมีย
อ่าตัวนี้เร่งใส่เข้าไปแล้วค่ะรหัสตัวดีค่ะตัวเล็ก
ก็
มีรหัสออก
ก็เขารู้จักกันนั่นแหละแถวบ้านเขาอะไรเขาใส่ติดดินแล้วเขาก็บอกกัน
อ่ามันจะมีรหัสออกอยู่มีขอบล็อก
แล้วเขาตามมาอีกผมผมเห็นเห็นในในเหมือนแบบ
นะคะ นี่
ที่ออนไลน์เยอะครับ
ไม่โดนลิ้นปีกค่ะ
เออน่าสนใจ
อ่านะคะแล้วก็สวมท่อยางกลับนะคะรัดแคมนะคะ
ก็เลยทักมาถาม ก็มีฝ่ายการตลาดเขาอยู่กับโทรศัพท์จังหวัดนั่นคือ
อ่าเนี่ยค่ะ นี่กองใช่ไหมคะคลายแคมออกนะคะอุปกรณ์ใส่เข้าไปแล้วค่ะ
สอบถามกัน วิธีการติดตั้งก็ติดง่ายๆถ้าตัวแทนจำหน่ายเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นช่าง
นะคะ ออกบ้านไปแหลมเสียบเข้าค่ะ ตัวนี้ตัว เอฟ เอฟ ค่ะ
แค่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องใช้รถขายรถแค่นั้นเอง
มีบ่านะคะบ่าท่อยาวมันจะมีขอบอุปกรณ์เรามีขอบเหมือนกันค่ะใส่เข้าไปปีกบ่านะคะ
ก็เลยติดของนิดๆหน่อยๆก็ติดได้
ตรงกลางจะโล่งค่ะ
แล้วเคยเคยคนหนุ่มเนี่ยเคยก็ทำได้
นะคะใส่แล้วก็สวมใส่สวมกลับรัดแคมค่ะแค่นี้เอง
แล้วก็มีลูกค้าได้เป็นตัวแทนได้
นะคะ อันนี้เป็นมิราจนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คือเครื่องตัวใหม่แล้วแหละนะโฉมใหม่แต่เครื่องเหมือนเดิม
ขายสี่เงี้ย
นะคะตรงเครื่องเหมือนเดิม
แล้วบางที
ใส่สองตัวหน้าเครื่องค่ะกับ P-SAVE ค่ะ
ไปไปที่ค่าแรงขึ้นอีกสองร้อยแต่แค่
จำนวนตัวใส่ต่างกันนะลูกค้าทักไปหาแอดมินนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะแนะนำให้อย่างกับตัวเนี้ยรุ่นนี้รถเก๋งสามารถใส่สองตัวนะคะ
เราวิ่งกลับมันก็ตั้งใจใช่ไหม
ตัวหกร้อยบาทสองตัวพันสอง
เพื่อนจะได้ไม่ต้องมาถึงนี่ไง
รถกระบะจะใส่ได้มากตัวกว่า
ถามว่า
มันจะมีเทอร์โบมีอินเตอร์นะคะ
ผ่านไปไม่ผ่านแล้ว
อ่าจะใส่ได้มากกว่านะคะเสร็จแล้ว
เลยติดของมาสองร้อยนะ
I love you.